หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามารีวิวบ้านแมวเหมียวหลังใหม่นะครับ นี่โอ้โหตัวเหมียวอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอเอ้ยอะไรอยู่ข้างในอะอ๋อนี่บ้านเหมียวนี่เองโอ้โหเหมียวชอบเล่นบ้านเฮ้ยทุกคนเหมียวออกมาแล้วว่าเด็กๆรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเหมียวตอนเด็กๆตอนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยแคบมากๆเวลาเหมียวเข้าไปอยู่อ่ะก็เข้าอยู่ไม่ได้อ่ะเพราะว่าตัวเหมียวเริ่มใหญ่แล้วว่าสงสัยเราต้องหาบ้านหลังใหม่ดีไหม
อ๋อรู้แล้ว
เราไปหาบ้านหลังใหม่
เราไปซื้อกัน
ซื้อบ้านหลังใหม่เหรอบิงบิงไปซื้อหลังใหม่มาได้ไหมไปไปหยิบหลังใหม่มาอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วบิงได้ยังหุยตอนนี้นะครับเราได้บ้านเหมียวหลังใหม่มาแล้วโอเคนะครับตอนนี้นะครับพวกเราก็ซื้อบ้านให้แมวหลังใหม่แล้วเรามาแกะดูเลยนะครับ
เข้าไปแล้ว
ใช่แมวแมวได้กลิ่นบ้านตัวเองดูแปลกๆนะบ้านหลังนี้ดูสวยมากเลยอะตอนนี้แมวลงไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> แมวลงไปอยู่ปิดเลยปิดระวังตอนนี้เราปิดแล้วปิดแมวแล้วโอเคตอนนี้แมวก็เข้าบ้านแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่แกล้งเขานี่เราไม่ได้แกล้งสัตว์นะเจ้าแมวอ่ะชอบลงกล่องทุกกล่องเลย
ใช่
เราเอากล่องอะไรมาเขาก็จะรู้นี่เขาฟินหลับไปแล้ว
อ้าวหลับแล้วเหรอ
เมื่อกี้เขาแบบหลับ
ดูสิทุกคนแมวตัวนี้อยากได้บ้านหลังใหม่
อยากอยู่กล่องมา
แต่ว่าไม่กิฟตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นกระต่ายเลยอะใช่ไหมหรือว่าอันนี้
อ้าวไม่ใช่บ้านแมวบ้านกระต่ายเจ้าแมวไป
หรือว่าอันนี้เป็นบ้านกระต่ายครับ
บ้านกระต่าย
บ้านกระต่ายหรือบ้านแมวเรามาลุ้นกันดีกว่า
บ้านแม วเฮ้ย
เรามาดูซิว่าบ้านแมวหรือว่าบ้านกระต่าย
เอากล่องลงให้หน่อยค่ะไบร์ท
โอเคครับทุกคนเรามาลุ้นกันนะว่าเป็นบ้านแมวหรือว่าบ้านกระต่ายเฮ้ยเฮ้ยว้าวทุกคนมันเป็นบ้านกระต่ายว้าวน่ารักด้วยบิง
ไหนมันกระต่ายจริงๆด้วย
ใช่
มีกระต่ายติด
บ้านกระต่ายว้าวบ้านกระต่าย Sylvanian Family โอ้เรามาแกะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าแมวอ่ะจะชอบหรือเปล่าบ้านกระต่ายหลังเนี้ยเจ้าแมวต้องชอบ
พ่ออันนี้เป็นรุ่น
รุ่นอะไรอ่ะ
Red Red Roof Cozy Cottage
ว้าว Red Roof
อุ้ยเขาบอกว่าเป็น starter นะเป็นบ้านเริ่มแรกสำหรับคนจะเริ่มเล่นตัวเนี้ย Sylvanian Family
อ๋อ รุ่นเริ่มต้นเลยอ่ะที่
เริ่มต้นสำหรับคนที่จะเล่นตัวเนี้ย
ใช่ ใช่
ต้องสั่งรุ่นนี้มาเล่นก่อน
โอ้โหนี่เป็นรุ่นเริ่มต้นครับเรามาดูกัน
นี่ กล่องเขาเปิดมาก็จะมีเลยนะว่ายังไงชั้นไหนเป็นยังไงเห็นไหมคะเครื่องประกอบยังไงเนี่ยแค่เปิดออกมาก็แบบดูหลังคาสิพ่อ
อืม หลังคาแดง Red Roof
ใช่
โอ้แมวมาแล้วครับทุกคนแมวอยากเข้าบ้านโอ้แมวหนีไปแล้วอ้าว
นี
นี่
สวย่มากค่
โหแม่กิฟเป็นแบบไม่ต้องประกอบเลยเนาะ
เพื่อนหนูอีก
ใช่
เขา
ด้าน
ค่ะ
ประกอบมาให้แล้วเป็นแบบแข็งแรงแน่นหนาเลยอะ
นึงสิ
ตัวนี้นี่ที่เขาใส่มาให้แถมมาให้เป็นตุ๊กตาช็อกโกแลตแรบบิท
ช็อกโกแลตแรบบิทตุ๊กตากระต่ายผู้หญิง
ชื่อว่าเฟย่า
ฮะมีชื่อด้วยเหรอ
ใช่ตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อด้วยนะคะ
อ๋อบาย
แล้วอยากเอาตัวนี้ออกอ่ะ
น้องเฟย่า
โอ้ยอันนี้เป็นบันไดเพราะหูบันไดแบบ
โอ้มีบันไดด้วยบันไดสมจริงมากเลยอ่ะ
บันไดสวยค่ะ บันไดสวยมาก
เอ้ย
โอ้มีบันไดมา
บันได
มันได้สมบูรณ์มาก
ด้วย ใช่
ส่วนอันนี้จะเป็นรั้วนะ
รั้วระเบียงเนาะ
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
รั้วบ้าน
ราวกันตกนี่นะครับน้องเฟย่า
รั้วเนาะ
มา
หยิบออกไปได้ไหมอืม
แล้วเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วยนะคะ
อ๋อรุ่นเริ่มต้นนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนาะ
ใช่เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีอย่างที่เห็นเลย
นี่มีเตียงนอน
เตียงนอนค่ะ
ไม่ได้
มีโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว
แล้วก็มีห้องครัว
ใช
มีอ่าง่ล้างมือด้วย น้องเฟย่าออกมาแล้ว
เดี๋ยวลองให้น้องๆดูเฟย่าก่อนนะ
นี่น้องๆชอบน้องเฟย่า
แล้วพื้นบ้านชั้นสองอ่ะ สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะ
เหรอถอดออกมาต่อกับชั้นหนึ่ง
ถอดออกมา ใช่ทำให้มีพื้นที่มากขึ้น
โอ้โห
ถ้าเวลาเราเล่นเราอาจจะเล่นชั้นเดียวก่อนก็ได้
ใช่
แม่ลองถอดให้ดูนะคะ
นี่ถอดออกมาต่อกับชั้นหนึ่งได้เลย
ใช่แล้วทำให้มีพื้นที่การเล่นชั้นล่างมากขึ้นเป็นบ้านแบบห้องโถงสูงๆเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่เราใส่ชั้นสองไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเขามีบันไดมาให้
ใช่เราจะได้ต่อบันได
เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูนะคะง่ายได้
ดูซิว่าตรงไหนหนูจะทำเป็นห้องนอนห้องนอนอยู่ตรงไหนดีนะ
ชั้นบน
ชั้นบนเลยใช่ไหมคะ
ชั้นบนตรงริม
โอเค
บิงบิงหลบ
อาทีละคนเดี๋ยวให้พี่ไว้จัดจัดที่นอนก่อนนะ
อันนี้คือผ้าห่มผ้าห่มลายดอกไม้ด้วย
อ๋อแล้วก็มีฟูกด้วยมีที่นอนนุ่มๆด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้เอาไปวางเลยหนูต้องวางที่นอนก่อนใช่แล้วค่อยวางผ้าห่ม โอเค
น้องไบร์ทมีจานกินข้าวไหม
นี่ นี่ไง ไอเอาไว้นั่งปิกนิกได้นะ
ใช่นั่งปิกนิกนอกบ้านก็ได้
อืมไม่ถือนม
อืมไข่เจียวมีไข่เจียวด้วย
ไข่ม้วนค่ะ
ไข่ม้วนไข่ม้วนแล้วก็มีเก้าอี้อีกไหมเก้าอี้มาเก้าอี้มา
นี่ไง
นี่เรามีเก้าอี้ด้วย อันนี้เป็น ชุดซิงค์ในห้องครัวนะจะมีทั้งอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ
แล้วก็
มีเตาแก๊สหุ้ยเปิดเปิดได้ด้วยเหรอ
ตัวแก๊สเปิดได้ด้วยนี่ไง
อ๋อเปิดตรงนั้นได้โอ้โห
และหนูก็จะมาทอด
นี่อันนี้ก็เปิดได้
เฮ้ยทุกคนระวังนะ มีบางอย่างซุ่มอยู่นั่นไงมาแล้วนี่แมวอุ้ยทุกคน
เข้าไม่ได้
แมวเข้าบ้านกระต่าย ทุกคน แมวทำอะไรอ่ะหุ้ยแมวอยากนอนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาดูสิแมวเข้าไปแล้วครับบอกแล้วว่าบ้านของแมวหรือเปล่าหลังเนี้ย
เหมือน
ไม่ใช
พ่อ่จำได้ไหมเหมือนหนังเรื่องก็อดซิลล่าตอนเด็กที่เราดูเลย
ใช่
บ้านเล็กๆแล้วก็ก็อดซิลล่าจะตัวใหญ่ๆ
ก็อดซิลล่าเข้าไปโอ้โหเหมือนเป็นแมวปีศาจเข้าไปถล่มบ้านกระต่ายทุกคนเดี๋ยวเราเอาชั้นสองออกแมวจะได้อยู่ได้
แป๊บ
ตอนนี้ครับเราเปิดเราเปิดชั้นสองเป็นบ้านแมวหุยฝั่งนั้นเหรอฝั่งนั้นมีขาแมวเหรอแม่กิฟเรามาดูสิ
เฮ้ย
อ๋อแม่กิฟตรงนี้มีทั้งประตูหน้าต่างเลยเหรอไหนแม่กิฟปิดประตูสิ
ใช่ ดูแล้ว
ปิดประตูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะตอนนี้นะครับบ้านอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดไว้ไม่เอา
ปิดประตูไว้อุ้ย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 ปิดประตูอ๋อเหมียวปิดเองเหมียวปิดเองไหนลองเปิดหน้าต่างสิแม่กิฟ
เหมียวปิดประตู
เปิดหน้าต่างได้ไหมโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่เปิดหน้าต่างไม่ได้อ่ะ
โอ้ย เปิดหน้าต่างไม่ได้ครับทุกคนเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดหน้าต่างได้แล้วโอ้
เปิดนี่
เปิดอีกเปิดอีกหูเหมือนเป็นแมวตรงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลยชอบอ่ะ
มือมันโผล่ออกมา มือมันโผล่ออกมานี่นะครับตอนนี้แม่กิฟกำลังล่อเหมียวอยู่ให้แมวออกมาจากบ้านโอ้โห ทุกคนแมวแรงมากแมวแรงมากแล้วก็ตั้งกระทะได้ด้วยเหรอ
ตั้งกระทะได
อ๋อแล้วถ้าเราจะล้างจานล่ะ
้ นี่ไงล้างจานได้
โอ้มีที่ล้างจาน
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตกแต่งห้องครัวกันดีกว่านี่เราจัดโต๊ะแล้วจัดโต๊ะ มีไข่ม้วนด้วยนี่กระต่าย เฟย่านั่งกินข้าวแล้วนะครับ อืมป้อนเหรอบิงป้อนเหรอลูก
เฮ้ยแม่ลืมไปว่าเขามีอีกเซตหนึ่งเป็นชุดเล็กเดี๋ยวแม่เอาให้ดูไหม นอกจากเซตบ้านเซตนี้แล้วนะยังมีคลาสสิกเฟอร์นิเจอร์เซต
ว้าวเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์เลยทุกคน
ใช่เซตนี้นะก็จะมีชุดเฟอร์นิเจอร์พร้อมเล่นเลยนะประกอบไปด้วยตุ๊กตาคุณแม่ช็อกโกแลตแรบบิท
อ่าเราได้ตุ๊กตาและบิดอีกตัวหนึ่งแล้วพอดีเลย
ใช่ ชื่อว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
เทรี
เท่รี่พอดีเลยไม่กิฟ
เป็นคุณแม่คุณแม่จะได้มาทำกับข้าวให้เรา
ใช่น้องบิงน้องใบจะได้มีเล่นตุ๊กตาสองตัวเลยไง
คนละตัวเลยเนาะ
ดีไหมดีไหมโอเค
โอเค นี่เลยโอ้โหน่ารักมากเลยอะตุ๊กตาคุณแม่อะแรบบิทคุณแม่
ตุ๊กตาคุณแม่ น้องเฟย่าคุณแม่เทรี่โอ้น้องบิงเอาตัวไหนครับ
อันนี้
น้องบิงเอาตัวนี้ส่วนน้องไบร์ทอ่ะน้องไบร์ทเป็นลูกเหรอโอเคงั้น
เป็นคุณแม่เลยเหรอคะ อุ๊ย พ่อ
ว่าไงครับ
ชุดเขาถอดได้ด้วยนะ
อ๋อชุดถอดได้
อุ๊ยแสดงว่าต้องแบบ
ต้องมีเปลี่ยนชุด
มีชุดเปลี่ยนอุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ โอ้
อุ้ยบิงบายแม่อยากเล่นแบบนี้ตอนเด็กๆอะแม่ไม่เคยมี
มีไหม
เนี่ยตุ๊กตาสมจริงแล้วก็แบบของเล่นสมจริงแบบเนี้ยเปิดได้ไม่เคยมีเลย
แม่
<laughs> ไม่กิฟ
แม่เล่นกับเด็กๆสิ
ตอนเด็กๆอ่ะไม่กิฟเล่นตุ๊กตากระดาษ
ค่ะ ใช่แล้วก็เล่นแบบตุ๊กตาเย็บเองแม่จำได้ตอน
ไม่กิฟไม่กิฟแต่อันเนี้ยดีนะให้ผู้ปกครองให้คุณแม่มาเล่นกับน้องๆได้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันสมจริงมาก
เดี๋ยวแม่มาให้ดูก่อนว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ๆมีอะไรบ้าง โอเคเอาออกมาเลยครับ
เดี๋ยวเราเอาออกมาเลยเนาะทีละอย่างอ๋อแม่ลืมไปตอนแกะออกมามีอันนี้ด้วยนะคะ
อ๋อมีสติกเกอร์แปะสำหรับแปะเฟอร์นิเจอร์
ใช่แปะต่างๆที่เขาจะเนี่ยขวดหรือจานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาลองแปะดูเนาะ
อ๋อ อือฮึ
ว่าเป็นยังไงชิ้นแรกเป็นตู้เย็นเลยค่ะ
ตู้เย็นตู้เย็น
นี่ตู้เย็นของเรา
อ่าตู้เย็น
ดูตู้เย็น ปิดได้เปิดได้ทุกชั้นเลยอ่ะ
โอ้ ช่องฟรีซก็เปิดได้
น่ารักมากๆเลย
อืมว่าไงครับน้องไบร์ท
นี่
เอาของใส่ตู้เย็นได
ใช
อ่ะเขามีของด้ว
้
่
ยนะแต่แม่จะให้ดูก่อนว่าตู้เย็นแต่ละชั้นเนี่ยเปิดได้จริงๆเลยนะเ
อันนี้เอาไว้ใส่
โห
หมือนตู้เย็นบ้านเราเลยอ่ะ
ผัก
ทำ
ใช่
พ่อ
แบบทำละเอียดอะไม่กิฟ
เนี่ย นี่อันเนี้ยก็ถอดได้
มัน
อืม
มันไม่มีฝุ่นมันไม่มีอะไรเลย
อันนี้ก็ใส่นะ
อืมทำละเอียดมาก
สวยมาก
อ่ะ แล้วก็ ของที่ไว้ใส่ตู้เย็นก็มีนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาตกแต่งของกันเนาะเดี๋ยวให้ดูชิ้นต่อไปก่อนเดี๋ยวเราให้น้องๆตกแต่งต่อไปก็จะเป็นโทรศัพท์คุณพ่อ
โอ้โหมีโต๊ะโทรศัพท์มาด้วย
เฮ้ยมันเป็นโทรศัพท์แบบรุ่นโบราณเลยอะ
อ๋อโอ้โหมีสายโทรศัพท์ด้วยแล้วก็มีโต๊ะสำหรับวางโทรศัพท์
โต๊ะเนี่ยแม่ว่าเปิดได้
เปิดได้ไหม
แอน
โอ้เปิดได้ด้วย
เปิดได้เก็บของได้ด้วยนะเนี่ยเอาหนังสือมาใส่ได้ไหมคะ
อืม เก็บของได้โทรศัพท์ได้
อุ้ยน่าเล่นมากๆโทรศัพท์ผ่าน
โอ้โห
ไหน
ไป
ต่อไป
ดูสิ ว้า
มีโต๊ะเขียนหนังสือด้วยนะ
ว
มีอีกเหรอ
เฮ้ยโต๊ะเขียนหนังสือ
โอ้โต๊ะทำกันบ้าน
อุ้ย
ทำการบ้าน
นี
ใช่นี่โต๊ะทำกันบ้านสำหรับเด็กๆอืม
่ มีโต๊ะมีลิ้นชัก เปิดได้ทุกอันเลยค่ะ
ทุกอันเลย
มีกระเป๋าหนังสือด้วยนะ
โอ้โห เหมือนกระเป๋านักเรียนน้องไบร์ทเลยอะ
อุ้ย
เอ๊ะแสดงว่าให้เฟย่าสะพายได้นะสิ
กระเป๋านักเรียน เนี่ยไบร์ทตอนไบร์ทอยู่โรงเรียนไบร์ทเอากระเป๋าไว้ที่โต๊ะอย่างนี้ปะ
ใช่เอากระเป๋าไว้ที่โต๊ะแบบนี้แหละ
อืม น้องไบร์ท
โอเค
อุ้ย
ต่อไปเรามาดูของชิ้นต่อไปกันครับ
ผ่านไหม
เฟอร์นิเจอร์ต่อไปก็จะเป็นเปียโนค่ะ
โห มีเปียโนสำหรับเล่นดนตรี
เฮ้ยไบร์ทเล่นได้แล้วนี่เล่นเพลงอะไรบ้างได้บ้าง
โหไบร์ทต้องชอบแน่ๆเลย
กดได้แน่เลย
อ่ะไบร์ทไบร์ทลองกดสิ
โลมาลีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมวโลมาลีมีลูกแมวแมวคนมาเลือกเมื่อสำลี
เย้
คนมาเมื่อสำลี
นี
โอเค
่
เป๋า
แล้วก็ของตก
เนี่ยชิ้นเนี้ยเมื่อกี้พ่อแบงค์ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันเหมือนห้องครัว
นี่ไง เอาไว้ ทำกับข้าวได้ค่ะพ่อ
อ่ะ
มีแบบผักผลไม้แม่เปิดให้ดูดีกว่าเนาะ
โหแล้วทำไมมันมีลูกโลกด้วยอ่ะ
เอาข้าวเที่ยงใส่กระเป๋าดีกว่า
ตกแต่งบ้านไงคะ
เป็นเหมือนของรวมๆเนอะเอาไว้ตกแต่งบ้านสำหรับ
ใช่ของรวม
อืม
น้องเฟย่ากำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะ นี่มีกระเป๋าด้วย อันนี้คืออะไร นี่กระเป๋าสีแดงมีสอสีแล้วก็มีหนังสือด้วยนะงั้นเดี๋ยวน้องเฟย่าไปโรงเรียนก่อนนะบ๊ายบาย ถึงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวถอดกระเป๋าก่อน ใส่กระเป๋าไว้ตรงนี้ค่ะผักไว้ในนี้เหรอ นี่อันนี้กล่องดินสอชึบ ใส่กล่องดินสอ น้องเฟย่าพ่อแม่จะมารับแล้วเดี๋ยวอ่านหนังสือก่อนดีกว่า
โอ้โหคุณแม่จัดตู้เย็นเหรอของในตู้เย็นเยอะมากเลยอะ โอ้มีอะไรอีกอะ ชีสเหรอมีกล่องกล่องขนมปังด้วยอะ ของเยอะมากๆเลยอะปิดตู้เย็นไว้เลยค่ะ ปิดตู้เย็นได้ด้วย
ไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดอีกโอ้โห เรามีที่วางไหมเนี่ยตู้เย็นเราเต็มหรือยัง ยังไม่เต็มนะครับตู้เย็นเรายังไม่เต็ม ใส่ของได้อีกโอ้ของเราเยอะมากๆเลยอะคุณแม่คุณแม่แล้วน้องเฟย่าไปไหนเนี่ยวันนี้
น้องเฟย่าไปโรงเรียน
น้องเฟย่าไปโรงเรียนเหรอ อ๋อไปเราเอาตู้เย็นไว้ตรงไหนดีครับโอ้ตู้เย็นไว้อยู่ในห้องครัว โอ้เปียโนอยู่ในห้องนอนเราจะได้ฟังเพลงก่อนนอนเลยใช่ไหม ว้าวนี่เราตั้งเปียโนไว้ในห้องนอนมีเก้าอี้ไหมนี่เก้าอี้เล่นเปียโน แล้วก็เตียงนอนของเราว้าวคุณแม่
ใช่
คุณแม่มีเฟอร์นิเจอร์อีกเหรอเนี่ย
มีอ
มีอีกเหรออันนี้คือโต๊ะอะไรครับเนี่ย
ี โต๊ะไว้
ไว้โทรศัพท์เหรอโอ้โห
วาง
เปิดได้ด้วยเหรอโอ้โหโทรศัพท์มีมีเชือกด้วยเหรออ๋อหนูตั้งไว้ตรงนี้เหรอคะอ๋อนี่ครับโต๊ะโทรศัพท์ของเรา โทรศัพท์ของเราอยู่ตรงนี้เลยเก็บหนังสือได้ไหม อ๋อเก็บหนังสือเก็บหนังสือ อ๋อใส่ลงไปเลยปิดประตูปิดประตู โอเค
มีปฏิทินด้วยนะคะ
โอ้มีปฏิทินเป็นกรอบรูปด้วย
ติดตรงนี้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
โอเค
อืมโหไม่กิฟของเขาละเอียดมากเลยเนาะมีแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอ่ะครบถ้วนเลยอ่ะน้องเฟย่าอยากกลับบ้านยัง
เฟน้อง น้องเฟย่า
นู่นคุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
คุณแม่จะมารับ มารับแล้วเย้ได้กลับบ้านแล้วไปกัน
ไปกลับบ้านได้แล้วน้องเฟย่าคุณแม่มารับแล้วลูกบ้านแล้วโหบ้านเราสวยยัง
โอ้ เดี๋ยวเอาไปบ้านก่อน
เป็นยังไง ไม่ได้อยู่มานานบ้านสวยขึ้นเยอะเลย โอเคเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปถอดกระเป๋านักเรียนดีกว่า
โอเคถอดกระเป๋าเลยนะ
โอ้ย
โหขึ้นมาก็ชั้นสองเลยเหรอ
ใช่
นี่มีโต๊ะ
อันนี้ไปเก็บในบ้านนะ
มีห้องนอนด้วย
นี่ ลงไปชั้นล่าง
แม่ทำกับข้าวให้ลูกกินเลยนะ ลูกกลับมาเหนื่อยๆหิวซกหิวโซเลย
กินข้าวเยอะๆเลย
พ่อระหว่างที่ให้น้องบิงน้องไบร์ทเขาเล่นกันอยู่ แม่แอบเห็นนี่
เดี๋ยวแม่
เอกสารตัวนี้ที่เราได้มา Sylvanian Family เป็นคอลเลกชันเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่ไว้
มีทั้งบ้าน
อันไหนพัง
มีทั้งแบบตัวการ์ตูนต่างๆ พ่อไม่ใช่มีแค่ rabbit นะ เขามีหลายตัวนะจะมีทั้งกระต่าย
กระต่าย
มีทั้งกระรอก อันนี้อะไรอ่ะ หนู พ่อมีหนูด้วยค่ะ
มีหนูด้วย
แล้วแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะมีพ่อแม่ลูกแล้วมีเด็กน้อย baby ด้วยนะคะ
มีเบบีด้วยใช่ไหม
baby น่ารักมากเนี่ย เนี่ยแม่อยากซื้อ baby มาให้บิงไบเล่นอ่ะ
อยากซื้ออยากซื้อเซ็ต baby อะที่มี
ใช่ให้ครบเลยอ่ะ
มีขวดนมแล้วก็มีเปลนอนอะ
คือเขาออกแบบมาดีนะคะ เพราะว่าเขามีมีแมวด้วยพ่อแบบเด็กแต่ละคนชอบสัตว์เลี้ยงไม่เหมือนกันเนาะตามจินตนาการของเด็กๆเลย
ใช่
ก็บางคนชอบแมวก็เลือกเซตแมวก็ได้
ใช่มีแมวด้วยชอบกระต่าย
ชอบ กระต่าย ชอบหมาน้องหมาก็มีนะ
อืมไม่กิฟมีเซตคนไหมมนุษย์อะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีจะเป็นสัตว์หมดเลยนะไม่ไม่อันนี้จะเป็นตัวอะไรอะเม่นใช่ไหม
ตัวเม่นอ๋อใช่ใช่
เนี่ย
เม่นมีเยอะเลยพ่อมีให้เลือกเยอะมาก
ป้าป้า
ใช่
อ่ะละ
วางไว้ตรงไหนอะวาง
ถัดมา อันนี้เป็นบ้านนะก็จะเห็นมีสามแบบเนาะมีบ้านแบบเริ่มต้นก็สองชั้นมีแบบสามชั้นด้วยนะคะ
โหบ้านหลังใหญ่เลยอะ
ไม่อันนี้สามชั้นก็ไม่ใหญ่เท่าเราแต่จะเป็นสามชั้นแต่หลังใหญ่สุดจะเป็นเซตนี้เลย
อ๋อ
อาหารให้
เลดรูฟเหมือนกัน
เรดรูฟอืม
แต่จะเป็นแบบหลังใหญ่เลยมีแบบสองชั้นแต่แบ่งเป็นสองฝั่ง
แต่แม่ทำให้ไหม
ใช
เนาะและอันนี้
่
โอ้ย
นี่จะเป็นพวก school
โอ
nursery
้
ต่างๆให้
โอ้มีรถโรงเรียนด้วย
ให้ baby ให้เด็กน้อยเนี่ยมาเนี่ยมาที่โรงเรียนน่ะซื้อเซตเป็นโรงเรียนได้เลยนะ
อืมมีสนามเด็กเล่นด้วย
น่ารักมากๆเลยค่ะและอันนี้มีคลินิกด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เยอะมากเนี่ยบอกไม่หมดแม่เยอะมากพ่อ
โอ้โหเขามีแบบเป็นคอลเลกชันแบบ
มีทั้งแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นห้องเป็นสนามเด็กเล่นเป็น
ทุกอย่างอ่ะ อืม
เยอะมากพ่อมีรถด้วยค่ะ
ใช่ มีรถด้วยมีรถด้วย
แม่อยากซื้อรถเลยอ่ะ
เออ
ขับพาน้องเฟย่าไปส่งโรงเรียน
เฟย่า ใช่คิดดูสิเมื่อกี้มีเรือด้วยอ่ะ
แม่ขอทำอาหาร
มีเรือใช่
นี่ไงเรือพาย
ของแม่ก่อนนะ
มีเต็นท์ด้วยพ่อ
มีเต็นท์มีปิกนิกมีออก
มีแบบ
ออกเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่กิฟ
เยอะที่สุดมีแบบเป็นรถขายขนม
อืม มีรถขายไอติม
เนาะให้เด็กๆเล่นตามจินตนาการได้เลย
อืมมีร้านอาหาร แล้วอีกหน้าหนึ่งอ่ะ
น้ำน้ำเอายกอันนั้นไป
อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นพวกพวก
คฤหาสน์โอ้โหไม่กิฟนี่เป็นคฤหาสน์เลยอ่ะ
ใช่ ใช่บ้านอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเป็นของตกแต่งในคฤหาสน์ต่าง
โอ้ โอ้โห
พี่วายเอามา
ๆก็จะเห็นจากที่น้องบินน้องไบร์ทเล่นเนาะตัว Sylvanian Family เนี่ยจะเป็นของเล่นที่ แม่สังเกตก็คือทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทานเล่นได้นานแล้วก็ตัว จุดต่างๆเขาจะต่อกันได้แนบสนิทไม่แบบกองแกงกองแกงเนาะพ่อแล้วก็เล่นได้แบบไม่เบื่อเด็กๆเล่นได้ตลอดว่างๆก็มานั่งเล่นพักจากทำการบ้านพักจากการเรียนพักสายตาจากทีวีโทรศัพท์ก็มาเล่นอันนี้ได้
ใช่ โอ้ ช่วยให้โลกห่างจากโทรศัพท์ด้วยเนาะ
ใช่ ซิลวาเนียนเขาบอกว่าไม่ได้มีแต่ของแพงอย่างเดียวนะมีของน่ารักน่ารักด้วยพ่อ
ใช่
แล้วก็ถ้าสนใจนะคะสามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท KidzandKai ดอท คอม
อืม
แล้วก็มีทั้ง Shopee Lazada แผนกของเล่นก็มีนะคะตามห้างสรรพสินค้าพวก Toys R Us ใช่ไหมคะก็ Sylvanian Market มีทั้งสามสาขาเลยโอเคค่ะ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย